สวัสดีครับ ผมวิสตาร์เยเวนะฮะ และวันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายวิธีเป็น caster เกมแบบง่ายๆครับ แฟนคลับ Start Your Way หลายคนมาคอมเมนต์นะครับว่าพี่วิทย์ YouTube มันสามารถสร้างรายได้ได้จริงหรือ ซึ่งพอผมทำคลิปวิดีโอไปว่าจริงมันสามารถทำรายได้ได้นะครับ ก็มีหลายคนเนี่ยมีความฝันจุดไฟติดว่าอยากจะเป็น caster เกม แต่อยากจะเป็น caster เกมก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะทำไม่เป็นวันนี้นะครับผมซึ่งไม่มีประสบการณ์ในการเป็น caster เกมเลยเนี่ยจะมาลองสาธิตวิธีการ caster เกมแบบง่ายๆ ง่ายที่สุดเลยนะครับให้ฟังกันแล้วดูซิว่าผมเนี่ยขนาดคนโง่ๆอย่างผมยังทำได้เลยคนที่เก่งและฉลาดอย่างคุณนะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันอย่างแน่นอนนะฮะโอเคก่อนอื่นเลยนะครับอุปกรณ์ในการ cast เกมเราก็ต้องมีโน้ตบุ๊กใช่ไหมครับโน้ตบุ๊กเนี่ยอย่าไปกังวลครับว่าสเปคของคุณมันจะแรงหรือไม่แรงเพราะว่าการ caster เกมนะครับอะไรก็ตามเกมอะไรก็ตามที่คุณสามารถเล่นบนคอมพิวเตอร์ของคุณได้คุณก็มีสิทธิ์ที่จะสามารถ cast มันแล้วก็บันทึกมันได้เช่นเดียวกันช่องดังๆอย่างช่องหนึ่งครับช่องซีบริงใช่ไหมของคุณแป้งนะฮะของน้องแป้งเป็นช่องที่บูมมากหลานของผมเนี่ยดูทุกวันเลยนะฮะและผมคิดว่ารายได้ของเขาเนี่ยคงจะไม่ใช่น้อยๆอย่างแน่นอนถ้าที่ผมเคยดูในไทยรัฐนะครับในไทยรัฐเคยไปสัมภาษณ์คุณแป้งเนี่ยไทยรัฐบอกว่าคุณแป้งเนี่ยนะครับมีรายได้ประมาณ 30,000 กว่าบาทต่อเดือนตอนที่มีคน Subscribe อยู่ประมาณ 4-6 หมื่นคนตอนนี้นะครับมีคน Subscribe เป็นล้านแล้วเพราะฉะนั้นรายได้ไม่น่าจะใช่ 3-4 หมื่นบาทต่อเดือนแน่นอนฮะทีนี้อุปกรณ์ในการ cast มีคอมพิวเตอร์ 1 แล้วนะครับ2ก็คือไมโครโฟนนะครับของผมใช้ไมค์ Blue Snowball นะครับตัวนี้ราคา 3,900 บาทซึ่งเป็นไมค์ที่ผมเนี่ยเอาไปสัมภาษณ์ดร.เกิร์กเอาไปสัมภาษณ์ Money Coach เอาไปสัมภาษณ์นายตัวเองมากมายมาลง Start Your Way นะครับและซอฟต์แวร์ในการบันทึกนะครับผมขอแนะนำให้ใช้ OCam ครับ OCam นะครับก็คือตัวนี้ OCam เป็นโปรแกรม freeware นะครับคุณไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินเลยมันให้เราใช้ได้ฟรีๆเลยนะครับนอกจากจะบันทึกเกมได้แล้วยังสามารถบันทึกเสียงบันทึกวิดีโอ Presentation ได้ด้วยนะครับ OCam เนี่ยถ้าคุณจะไปดาวน์โหลดนะครับผมขอแนะนำให้คุณเข้าไปที่ Google เลยครับแล้วก็ search คำว่า OCam นะฮะมันก็จะมีเว็บไซต์ Thaiware ขึ้นมาคุณก็ไปดาวน์โหลดมาใช้ได้เลยวิธีการใช้ก็สุดแสนจะง่ายเลยนะครับคุณเห็นไหมฮะว่ามันจะมีโหมด Screen Recording นะครับ Game Recording Audio Recording เวลาที่คุณอัดหน้าจอแบบที่ผมกำลังอัดอยู่เนี่ยครับคุณก็ใช้โหมดนี้นะฮะเวลาที่คุณจะเล่นเกมนะครับคุณก็ใช้โหมดนี้เปิดไปหน้าเกมนะครับแล้วก็กดคีย์ลัดซึ่งคุณสามารถตั้งค่าได้ในเมนูแต่ตอนนี้นะครับผมกดเข้าไปโชว์ไม่ได้เพราะว่าเวลาใช้งานอยู่โปรแกรมมันจะไม่ให้เข้าอะไรเลยครับเห็นไหมครับมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยคุณจะต้องหยุดอัดก่อนแล้วก็เข้าไปนะฮะทีนี้ เวลาที่คุณอัดหน้าจอเฉยๆเนี่ยถ้าคุณไปอัดโหมดเกมนะครับหน้าจอก็จะไม่ขึ้นเวลาที่คุณอัดโหมดเกมนะครับแล้วคุณมาปรากฏในหน้าจออย่างนี้หน้าจอก็จะไม่ขึ้นเช่นเดียวกันไมโครโฟนนะครับก็สั่งให้มันเนี่ยบันทึกเสียงนะครับจากไมค์ Blue Snowball ของเราเลยซึ่งคุณจะใช้ไมค์อะไรก็แล้วแต่คุณนะฮะแล้วก็เสียงลำโพงนิดนึงนะครับเสียงลำโพงเนี่ยผมแนะนำให้เปิดประมาณว่าเสียงเพลงสามารถเข้าไปในไมโครโฟนได้แต่อย่าดังจนกลบเสียงเรา โน้ตบุ๊กเนี่ยมันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ คือตอนนี้ผมใช้โน้ตบุ๊กอยู่นะ โน้ตบุ๊กมันจะทำงานกับ sound card ทีละ1ตัว นั่นหมายความว่าเวลาที่คุณเสียบไมโครโฟนนะครับ มันจะอัดเฉพาะไมโครโฟน แต่มันจะไม่ยอมอัดเสียงที่ผ่าน sound card ในโน้ตบุ๊กเด็ดขาด ถ้าเกิดคุณเลือกที่จะบันทึกเสียงนะครับที่มันผ่าน sound card ในโน้ตบุ๊ก ไมโครโฟนก็จะไม่อัด ซึ่งมันเป็นปัญหาที่แบบ แก้ไม่ตกผมก็เลยตัดสินใจนะฮะใช้ไมโครโฟนเนี่ยอัดเสียงของผมแล้วก็ให้เสียงจากเกมเนี่ยออกมาจากลำโพงแล้วก็เข้าไมโครโฟนแทนนะฮะไม่ต้องไปกังวลว่าคุณภาพของเสียงจะไม่ดีเพราะว่าเวลาที่เราจะ cast เกมเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเสียงของเรา วิธีการที่เราสื่อสารความสนุกของเกมไม่ได้ขึ้นอยู่กับ sound ประกอบเพียงอย่างเดียว ความสนุกของการ cast เกมขึ้นอยู่กับว่าคนที่เป็น caster เนี่ยสามารถดึงผู้ชมนะครับลงมามีส่วนร่วมในเกมได้มากน้อยขนาดไหน นะฮะโอเค3อย่างนะครับที่คุณจำเป็นต้องมีคอมพิวเตอร์ ไมโครโฟนนะครับซึ่งมีราคาตั้งแต่300ยันแบบเป็นหมื่นเป็นแสนถ้าคุณไม่ได้อยากจะเป็นมืออาชีพขนาดนั้นคุณก็ใช้หลักร้อยก็ได้และซอฟต์แวร์นะครับซึ่งก็เป็น freeware คือ OCam พอเรามีอุปกรณ์แค่นี้ต่อไปครับก็คือเกมเดี๋ยวเราจะลองนะครับ cast เกมกันแบบจริงๆจังๆดูสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วมาดูกันว่ามันจะรุ่งหรือว่ามันจะร่วงนะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่การ cast เกมระดับประเทศนะครับประเทศมาครับเกมที่ผมใช้เนี่ยนะก็ชื่อเกมว่า Sun Horse นะครับซึ่งเป็นเกมที่เราทุกคนเล่นเป็นอย่างแน่นอนคือบางทีนะครับเวลาเราเป็นนายตัวเองหรือว่าคุณอยากจะ cast เกมเนี่ยผมไม่อยากให้คุณไปโฟกัสว่าจะต้องเล่นเกมที่แบบโอ้โหกราฟิกอลังการงานสร้างนะครับซึ่งมันเป็นเกมที่ส่วนใหญ่ก็ต้องจ่ายเงินซื้อใช่ไหมล่ะก็จะมีน้อยครั้งนะครับที่จะเป็นเกมฟรีแต่ผมอยากแนะนำนะครับให้คุณเนี่ยพยายามที่จะเล่นเกมฟรีให้ได้ก่อนหรือว่าเล่นเกมที่มีอยู่ในเครื่องก่อนนะครับก็เพราะว่าการเป็น caster เกมเนี่ยนะครับจากประสบการณ์ที่ได้ทำ YouTube มานะครับถ้าคุณทำแล้วคุณไม่ชอบ คุณทำแล้วคุณแบบว่าเฮ้ยรู้สึกว่าการเป็น caster เกมหรือว่าการทำ YouTube เนี่ยนะครับมันไม่ได้สนุกอย่างที่คิดคุณจะได้ไม่ต้องใช้เงินลงทุนเยอะในการค้นหาตัวเองนะครับอย่างอันนี้เนี่ยผมก็เล่นเกมง่ายๆเลยนะก็คือเกมหมากฮอตนะครับเราจะต้องพยายามเนี่ยตรึงนะครับคนดูเนี่ยให้อยู่กับเราให้ได้อย่าพยายามอย่าให้คนดูเบื่อครับซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมทำคนดูเบื่อไปแล้วหรือยังนะฮะ โอเค นะครับตอนนี้ผมจะพยายามใช้แผนพิชิตศัตรูนะครับแบบรอบด้านซึ่ง AI นะครับมันทำงานช้ามากโมโหแล้วนะเนี่ยไม่ทันใจเลยนะครับผมมั่นใจว่าเกมนี้นี่ผมชนะอย่างแน่นอนนะด้วยสติปัญญานะครับระดับเกรดเฉลี่ย 1.3 ตอนสมัยเรียนม.6 และสอบได้ที่โหลนะครับ logic ของผมจึงไม่ธรรมดานะครับและ AI ไม่มีทางที่จะเดาการเดินหมากของวิทย์ออกอย่างแน่นอนนะครับดูสิ อึ้งไปเลยงง อ้าว <laughs> แล้วเราต้องเดินยังไงต่อเลยเนี่ยโอเคผมเดินตรงนี้เลยครับ ผมว่าเดี๋ยวมันต้องเดินตัวนี้มานาน เดาไว้ไม่ผิดเราก็ต้องกินครับกติ โดน2เด้ง เยี่ยมมากครับ AI นายเก่งจริงๆ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะคอยแก้เกมให้ดูนะครับ แล้วคุณจะได้รู้เลยว่าฝีมือของผมนั้นไม่ธรรมดาจริงๆ <laughs> รูปแบบของเกมนะครับ เริ่มเละเป็นโจ๊กแล้วครับตอนนี้ อ๋อ เดี๋ยวมันจะเข้ามาทางนี้แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องชิงมาทางนี้ก่อน และเราก็ได้แดกครับ แล้วมันก็แดกเรากลับ เอาละทีนี้เราจะเดินยังไงดี ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ความเร็วนะครับ ว่าใครจะสามารถเดินเข้าฮอสได้ก่อนกันนะครับ โอเค มันเข้าได้ก่อนครับ เราก็ต้องเดินหนีครับ เราจะไม่ปล่อยให้มันกินเราง่ายๆอย่างเด็ดขาด นี่เลยครับ อ้าว ทีนี้เสร็จแล้วครับ สวยแล้วครับ เราจะต้องเดินยังไงต่อแล้วเนี่ย ถ้าเราเดินมาทางซ้ายใช่ไหมครับ มันก็จะกินเรา2ต่อได้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเดินทางนี้ไปทางขวา มันก็จะกินเรา2ต่ออยู่ดี ถ้าเราเดินออกมาทางนี้ มันก็กินเราอยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเดินตัวนี้ <laughs> คุยซะดิบดีเลยครับว่า We Start Your Way ไม่มีทางแพ้ AI และตอนนี้นะครับเห็นได้ชัดว่า <laughs> เรียบร้อยครับ ไม่เหลืออะไรแล้วครับชีวิตนี้ ตัวสุดท้ายแล้วเกลี้ยงครับ แพ้อย่างน่าเสียดายเลยฮะ โอเค การแคสเกมนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เมื่อคุณแคสเกมจบนะครับ คุณก็จะได้ไฟล์วิดีโอมาครับ ซึ่งในไฟล์วิดีโอเนี่ยครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะครับ
สวัสดี
เข้าสู่การแคสเกมระดับประเทศนะครับ ประเทศมาครับ เกมที่ผมใช้เนี่ยนะก็ชื่อเกมว่า Sun Horse นะครับซึ่ง
เห็นไหมครับทีนี้คุณก็จะได้คลิปวิดีโอแล้วทุกคนเล่นเป็นอย่างแน่
เป็นเกมที่เราคุณก็เอาไปเข้าโปรแกรมตัดต่อนะครับ ว่าคุณอยากจะใส่ sound อย่างไร อยากจะตัดส่วนที่พูดผิดอย่างไร หรือว่าอยากจะทำให้เกมมันกระชับขึ้นเนี่ย คุณก็สามารถทำได้หมดเลย ซึ่งโปรแกรมตัดต่อนะครับก็มีฟรี แล้วก็มีแบบเสียตังค์ ถ้าแบบฟรีครับก็เป็นแบบที่แม่อายใช้ก็คือ Windows Media Player ซึ่งคนที่ใช้ Windows ทุกคนจะมีอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นแบบเสียตังค์นะครับ ก็จะเป็นพวกแบบของ Sony ของ Adobe อะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นโปรแกรมที่ Advanced ขึ้นมาอีก ถ้าคุณไม่มีตังค์หรือว่าไม่อยากลงทุนผมแนะนำให้ใช้ Windows Movie Maker ก็พอครับ อย่าไปลงทุนเยอะในช่วงแรกนะฮะ เพราะว่าเราจะต้องตรวจสอบให้แน่ใจก่อนว่าเราเนี่ยอยากจะเป็น caster เกมหรือว่าอยากจะเป็นนายตัวเองที่ทำงานบน YouTube จริงหรือเปล่านะครับ และการตรวจสอบเนี่ยง่ายมากครับ ใช้อุปกรณ์ที่มีลองทำไปสักพักครับว่าทำ1เดือนแล้ว 2 เดือนแล้วเราอยากจะทำต่อหรือเปล่า ถ้าเราไม่อยากทำต่อแล้วก็แสดงว่าไอ้เส้นทางที่เราเลือกเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเรา แต่ถ้าเราทำแล้วสนุกแหมรู้สึกว่าเราทำแล้วเรามีความสุขเหลือเกิน เอาเลยครับ ถึงตอนนั้นจะลงทุนซื้อโปรแกรมซื้อซอฟต์แวร์มาก็ได้เลย อันหนึ่งเรื่องนี้สำคัญมากนะครับคือซาวประกอบ เวลาที่คุณใช้ซาวประกอบเนี่ยครับอย่าพยายามไปดาวน์โหลดในที่ที่ไม่มีลายลักษณ์อักษรเขียนว่าเอาไปใช้สำหรับ commercial use ได้ การไปใช้ใน commercial use นะครับก็คือการเอาไปใช้สร้างรายได้เนี่ยนะครับ บางคนเนี่ยโอ้โหแคสเกมปุ๊บเอาเพลงพี่ตูนบอดี้สแลมมาลงเลย เอาเพลงปามี่มาลงอย่างนี้มีสิทธิ์ที่จะโดนแบนนะครับแล้วก็โดนดูดรายได้ไปเนี่ยสูงมากเพราะว่า YouTube มีกฎนะครับว่าห้ามเอาเพลงลิขสิทธิ์มาใช้ และเราจะหาเพลงที่ถูกลิขสิทธิ์ได้อย่างไรล่ะครับ ง่ายมากเลยครับ เข้าไปที่ YouTube Audio Library นะครับ ใน YouTube Audio Library เนี่ยนะครับก็จะเป็นเหมือนกับเป็นแหล่งรวมเพลงที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้ฟรีบน YouTube นะครับก็คือคุณสามารถดาวน์โหลดมาใส่คลิปของคุณและก็เอาไปใช้สร้างรายได้ได้เลยทีนี้คุณต้องสังเกตอย่างหนึ่งนะครับว่าในคลิปเนี่ยมันจะมีทั้งส่วนที่เป็นแบบ มีรูปคนเนี่ยนะครับมีรูปคนที่เป็นวงกลมอยู่ตรงนี้นี่ตรงหน้าตรงหน้าตรงที่เป็นเรตติ้งเพลงนะครับ ถ้ามีสัญลักษณ์อย่างเงี้ย นะครับแสดงว่าในคลิปนี้เนี่ยคุณสามารถเอาไปสร้างรายได้ได้แต่ว่าคุณจะต้อง Copy ตรงนี้ นะครับก็คือชื่อผู้แต่งนะครับชื่อศิลปินนะครับเอาไปใส่ด้วยถึงจะสามารถเอาไปใช้ได้นะครับส่วนอันที่ไม่มีรูปวงกลมรูปคนเนี่ยนะครับก็คือคุณสามารถเอาไปใช้ได้เลยคุณสามารถเลือกฟังได้เลยครับว่าคุณอยากจะได้เพลงอะไร ถ้าเอาเพลงนี้ไปใส่เหมาะไหมครับ โอ้โหนี่ นึกถึงคาราโอเกะสมัยก่อนนะครับที่แบบมีผู้หญิงใส่ชุดว่ายน้ำนะครับแล้วก็ไปเดินสะบัดผมอยู่ริมชายหาดเลย โย โย ฮิปฮอปนะครับฮิปฮอปซึ่งใน Audio Library ของ YouTube เนี่ยนะครับมันจะจัดแบ่งหมวดหมู่ไว้เลย นะฮะว่าเนี่ยคุณอยากจะได้แนวหมวดหมู่อะไรนะครับอยากจะได้อารมณ์ประมาณไหนเครื่องดนตรีและ ระยะเวลา คุณสามารถเลือกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเลือกดูนะครับแล้วเอาไปใส่ในคลิปดูว่าไอสิ่งที่ผมเลือกเนี่ยมันจะ match หรือเปล่า ผมเลือกอันนี้เลยแล้วกันไม่ต้องคิดมากเดี๋ยวดาวน์โหลดไปใส่คลิปเลยครับ เอาละประเด็นต่อมานะครับก็คือพอทำคลิปปึ้งหลายคนเลิกทำหลายคนท้อเพราะว่าทำไปแล้ว10คลิป20คลิป30คลิปก็ยังไม่มีคนดูสักทีเลยโอ้ยไม่ไหวแล้วอยากจะดังอยากจะมีชื่อเสียงแต่ว่าไม่เห็นมีใครสนใจเราเลยเลิกทำดีกว่าก่อนที่จะเลิกทำนะครับหรือว่าก่อนที่จะเริ่มทำเนี่ยผมอยากจะให้คุณดูอะไรสักนิดสักหน่อยก่อนนะครับเพื่อเป็นแนวทางว่าคนที่เขาเป็น caster มืออาชีพหรือว่าเป็นนักแคสเกมมืออาชีพเนี่ย เขาทุ่มเทขนาดไหน แล้วคุณทุ่มเทได้มากเท่ากับที่เขาทำหรือเปล่าอ่ะลองดูนี่นะฮะคนนี้ผมกับมาดามแพมรู้สึกว่าชอบเขาเป็นการส่วนตัวนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่แคสเกมแล้วไม่ค่อยหยาบคายพูดง่ายว่ามีความสุภาพและตลก Mr. Hardlocker นะครับดูนี่นะครับดูนี่นะครับคนติดตามเนี่ย เห็นไหมครับ 2,600,000 คน906วิดีโอ906วิดีโออะครับพูดง่ายๆว่า Mr. Hardlocker เนี่ยอัพเกมเนี่ยวันหนึ่งอะครับวันละคลิปวันละคลิป2วันคลิปบางวันก็2คลิปผมเห็นอยู่บางครั้งนะฮะใช่ครับอย่างที่บอกครับว่าคนจะทำ YouTube มันไม่ได้ทำเล่นๆมันต้องทำจริงจังนะครับ906คลิปเนี่ยถือว่าเยอะไหมเยอะมากมันต้องอาศัยการสั่งสมทุ่มเทพยายามนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งนะที่เคยเจอเรื่องราวแบบคุณอะไรแบบแคสไปปุ๊บโอ้โหไม่มีคนดูเลยแต่เขาก็คงไม่ท้อใช่ไหมล่ะครับเขาถึงได้มีชื่อเสียงอย่างในทุกวันนี้ อ่ะคนต่อไปนะครับที่ดังไม่แพ้กันเลยเบลิเฟอร์ 714 คลิป 714 คลิปวิดีโอครับ ถ้าคุณทำคลิปวิดีโอแล้ว 10 คลิป 20 คลิป แล้วคุณยังรู้สึกว่าไม่มีคนเข้ามาดู ก็ความพยายามของคุณมันยังได้ไม่ถึง 10% หรือว่า 5% หรือว่า 2% ของคนที่เขาประสบความสำเร็จเลยนะครับอ่ะลองดูอีกคนนึงที่ดังและมีชื่อเสียงนะครับ ก็คือซีบริงน้องแป้ง 670 วิดีโอ 670 วิดีโอนะฮะ คิสเพช่องแม่อายเอามีตัว S ด้วยนะครับ ลืม ช่องของแม่อาย 900 วิดีโอ 900 วิดีโอ PewDiePie 2,986 วิดีโอนะครับ Start Your Way 147 วิดีโอ <laughs> มีหน้าละรายได้ของผมยังได้ห่างจากเขานัก เพราะว่าผมเองเนี่ยยังไม่ได้ทุ่มเทพยายามนะครับ เท่ากับคนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างยิ่งใหญ่แล้วนี่เองนะฮะ โอเค หลายคนอาจจะมีปัญหาอีกพี่วิทย์ครับ พูดไม่เก่ง พูดไม่เก่ง พูดไม่คล่อง เขิน อาย ไม่ชอบเสียงตัวเอง มีงานวิจัยออกมาแล้วนะครับ ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อเอาเสียงของตัวเองไปอัดนะครับ แล้วได้ฟัง เขาจะไม่ชอบเสียงตัวเองกันทั้งนั้น เพราะเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่เสียงของเรา ทุกคนครับเป็นเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ชอบเสียงของตัวเอง อย่าไปกังวลครับ มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับความสำเร็จของคุณเลย เพราะการที่คุณไม่ได้ชอบเสียงของตัวเอง มันเป็นงานวิจัยที่ถูกพิสูจน์มาแล้วว่าคนส่วนใหญ่ก็เป็นนะฮะ ดูอย่างกรณีง่ายๆ อย่างผมก็ได้นะครับ สมัยก่อนผมทำวิทาโร่คุณก็รู้ใช่ไหมล่ะครับ ลองฟังวิธีการพูดของผมในสมัยก่อนดูนะครับ ในสมัยตอนที่ทำ YouTube ครั้งแรกเลย อ่ะลองดูครับ
ก็ขอสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอตัวแรกของ wittharo.com ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อน ผมชื่อวิทย์ เป็นCreative Design แล้วก็
เห็นไหมครับว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีการฝึกฝน ฝึกฝน ฝึกฝน เคยได้ยินใช่ไหมครับ ท้อเป็นถ่าน ผ่านเป็นเพชร นี่คือเรื่องจริง การเป็นนายตัวเองคุณต้องฝึกฝนความสามารถที่คุณขาด และคุณก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นนะครับ ยิ่งคุณสามารถทำให้คนอื่นเนี่ยเขาสนใจคุณได้มากเท่าไหร่ ยิ่งคุณฝึกฝนตัวเองให้เป็นคนที่สามารถ entertain คนอื่น แล้วก็มอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่นได้มากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวคนเหล่านั้นเนี่ยเขาก็จะมาสมัครกดติดตามช่องของคุณนะครับ เป็นแฟนคลับคุณ และเขาก็จะสร้างรายได้ให้กับคุณด้วย เพราะฉะนั้นเป็น caster เกมไม่ง่ายนะครับ แต่ก็ไม่ยากถ้าคุณมีความพยายามนะครับ 10 คลิป 20 คลิป อย่าเพิ่งท้อครับ ทำให้ได้อย่างน้อย 100 คลิป 200 คลิป 300 คลิปครับ แล้วเมื่อคุณมีชื่อเสียง คุณประสบความสำเร็จ คุณจะรู้เลยว่าไอการทุ่มเทพยายาม 6 เดือน 1 ปี 2 ปีเนี่ย ผลลัพธ์ของมันเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้จริงๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกยุคใหม่ ยุคที่การเป็นลูกจ้างยากกว่าการเป็นนายตัวเอง อย่าลืมนะครับ เข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของ Start Your Way บ้างนะครับ และอย่าลืมกด Submit Email นะครับ เพื่อรับ คลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเป็นนายตัวเองฟรี 4 คลิปนะครับ ตรงนี้ได้เลยนะฮะ ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้ ถ้าเกิดอยากจะให้ทำคลิปให้ความรู้การเป็นนายตัวเองแนวไหน ก็คอมเมนต์ให้คำแนะนำได้นะครับ ขอบคุณมากครับ